ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ สอง ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นผู้แทน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ถวายพวงมาลัยดอกไม้สดพระราชทาน พระพุทธปฏิมาสิริพานิรมิต เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาค่ายนเรศวรปีที่ หกสิบเจ็ด นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ผู้แทนทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในพิธีถวายพวงมาลัยดอกไม้สดพระราชทาน พระพุทธปฏิมาสิริพานิรมิต เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาค่ายนเรศวรปีที่ หกสิบเจ็ด ณ ค่ายนเรศวร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ตำรวจพลร่มถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ณ ค่ายเอราวัณ จังหวัดลพบุรี ต่อมาตำรวจพลร่มได้ย้ายไปตั้งหน่วยที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นกองร้อยตำรวจพลร่มขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้ย้ายมาที่ค่ายนเรศวร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขึ้นการบังคับบัญชากับกองบังคับการยานยนต์ หรือตำรวจรถถัง ที่วังปารุสกวัน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดค่ายนเรศวร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตำรวจพลร่มจึงถือว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนของทุกปี เป็นวันสถาปนาตำรวจพลร่มอย่างเป็นทางการเป็นต้นมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปรับปรุงโครงสร้างเป็นกองกำกับการสนับสนุนทางอากาศ ขึ้นการบังคับบัญชากับกองบัญชาการตำรวจภูธรชายแดน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ขึ้นการบังคับบัญชากับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ที่ค่ายนเรศวร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยค่ายนเรศวรที่อำเภอหัวหิน ยังคงใช้เป็นที่ทำการของหน่วยงานในสังกัด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยกฐานะเป็นกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา หกสิบเจ็ด ปี ตำรวจพลร่มปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว กล้าหาญเสียสละแม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากอริราชศัตรู และเพื่อความสงบสุขของประชาชน ตามแบบอย่างของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งหน่วยได้รับพระราชทานเป็นนามของชื่อค่าย เหล่าบรรดาตำรวจพลร่มจะมุ่งมั่นแน่วแน่ปฏิบัติภารกิจทั้งหลายทั้งปวงให้สำเร็จลุล่วง แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ตามพระราชปณิธานของพระองค์ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีขอความร่วมมือ งดออกนอกเคหสถานหรือที่พักหลังเวลา ห้าทุ่มถึงตีสี่ มีกำหนด สิบสี่ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการ ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยว่า เพชรบุรียังคงเฝ้าระวังเข้ม ยกระดับการตรวจคัดกรองหาเชื้อเชิงรุก เนื่องจากพบผู้ป่วยกลุ่มใหม่ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการระบาด เพื่อเป็นการควบคุมไม่ให้เกิดการระบาดลุกลามเป็นวงกว้างในพื้นที่ ขอความร่วมมืองดออกนอกเคหสถานหรือที่พัก หลังเวลา ห้าทุ่มถึงตีสี่ มีกำหนดเวลา สิบสี่ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีได้แสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชน ให้หลีกเลี่ยงการไปพื้นที่เสี่ยงและต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกเวลาทุกวันที่ต้องออกจากบ้าน นอกจากนั้นถือเป็นข่าวดีที่แสดงถึงความห่วงใยที่รัฐบาลมีให้ รัฐบาลได้เปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หมอพร้อม โดยในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ เริ่มลงทะเบียนและจองรับเวลาฉีดส่วนวันที่ เจ็ด มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรค ประกอบด้วย หนึ่ง โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง สอง โรคหัวใจและหลอดเลือด สาม โรคหลอดเลือดสมอง สี่ โรคไตเรื้อรัง ห้า โรคมะเร็งทุกชนิด หก โรคเบาหวาน และ เจ็ด โรคอ้วน และในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับประชาชนทั่วไป ช่วงอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปี สำหรับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเพชรบุรี จากการค้นหาเชิงรุกค้นหาในชุมชน มีผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่ส่งตรวจแล้ว สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย ไม่พบเชื้อ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ราย กำลังรอผล สามสิบแปด ราย รวมยอดจำนวนที่พบเชื้อสะสม สามร้อยเก้าสิบแปด ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย กำลังรักษาอีก สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย จังหวัดเพชรบุรีร่วมประชุมพิจารณาคัดเลือกสตรีไทยดีเด่นจังหวัดเพชรบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นางสาวเอกรัตน์นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการ ร่วมพิจารณาคัดเลือกสตรีไทยดีเด่นจังหวัดเพชรบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นางสาวเอกรัตน์นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยว่า สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และภาคีเครือข่าย จะจัดงานวันสตรีไทย ซึ่งมีกิจกรรมการคัดเลือกสตรีไทยทั่วประเทศ ที่มีประวัติและผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และยอมรับของคนในสังคม สำหรับจังหวัดเพชรบุรีมีผู้ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือกสตรีไทยดีเด่นจังหวัดเพชรบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง ราย คณะกรรมการได้คัดเลือกนางวาสนาจันโอไรข้าราชการบำนาญเพื่อส่งเข้ารับการคัดเลือกเป็นสตรีไทยดีเด่น จากสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อเข้ารับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติวันสตรีไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสาม พรรษา และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา
บันทึกในอดีต วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ชมทางโทรทัศน์ทั่วโลก สามร้อย ล้านคน ดูพิธีเสกสมรส ระหว่างเจ้าชายวิลเลียม ดยุคแห่งเคมบริดจ์ และแคทเธอรีน มิดเดิลตัน ณ เวสต์มินสเตอร์แอบบี ในกรุงลอนดอน
ปิดท้ายข่าวกันที่จังหวัดเพชรบุรีเริ่มแผนงานนำไฟฟ้าลงดิน ปรับระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนน เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก นางวันเพ็ญมังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายรณภาทองโปร่งผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบุรี บริษัทจิรกรจำกัดมหาชน หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนแผนการดำเนินงานก่อสร้าง ตามแผนงานปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนน เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่าคณะทำงานขับเคลื่อนแผนการดำเนินงานก่อสร้างตามแผนงานปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเร่งประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่จะสร้างการรับรู้และความเข้าใจกับประชาชนที่จะบูรณาการแผนงานดำเนินการก่อสร้างบริเวณถนนราชวิถีตั้งแต่สี่แยกหน้าเขาวังถึงสี่แยกไปรษณีย์ซึ่งผลการประชาพิจารณ์ประชาชนเห็นชอบเป็นเอกฉันท์คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยโดยจะมีการส่งมอบพื้นที่เพื่อการดำเนินงานในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสิ้นสุดสัญญาวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลาก่อสร้าง สามร้อย วัน ซึ่งในช่วงการดำเนินงานการก่อสร้างอาจจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนผู้สัญจรไปมาที่จะใช้ถนนเส้นนี้จึงขอความร่วมมือใช้ถนนเส้นนี้ด้วยความระมัดระวังสำหรับขั้นตอนการปฏิบัติงานจะใช้วิธีกั้นการจราจรกลางถนนเฉพาะบริเวณจุดเครื่องดันท่อโดยใช้ระยะเวลาการดันท่อ สิบสอง จุดประมาณ สอง เดือนและระหว่างดันท่อจะทำการผลิตบ่อเราไว้ใช้ในคราวเดียวกันเพราะเมื่อดันท่อเสร็จก็จะสามารถยกบ่อมาวางได้เลยเพื่อลดระยะเวลาการปิดกั้นการจราจร นอกจากนั้นเมื่อก่อสร้างระบบแรงสูงเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงทำการขุดเปิดระบบแรงต่ำโดยจะก่อสร้างทีละฝั่งของถนนเพื่อลดผลกระทบกับพื้นที่จราจรให้น้อยที่สุดให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุด ช่วงนี้ชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุสองขวบถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป ห้าร้อย เมตร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะ เป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาด ตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ ขับขี่ยานยนต์ การขายทอดตลาด เจียระไนเพชรพลอย งานเสริมสวย งานทอผ้าด้วยมือนะคะ แล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมือ งานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ย สิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขิน เครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะ เป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะ เครื่องถม การทำเงินทองนาค การทำร่ม การทำลงหิน ตุ๊กตา ทำบาตร ทำผ้าด้วยมือ พระพุทธรูป ทำร่ม นายหน้าตัวแทน นวดแผนไทย มวลบุรีเห็นไหมคะ เรายังเก็บไว้เลย มัคคุเทศก์ งานเร่ขายสินค้า งานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะ แล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหม งานเลขานุการ งานบริการทางกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้ เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทย อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูป พระพุทธรูปของอะไรคะ พระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะ ท่านหลับตา ท่านจะเหมือนกับทำสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกัน พระพุทธรูปยังแตกต่างกัน เหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวน เพราะอะไรคะ เพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคง ถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยง ช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้ เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกัน เขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น อาชีพของการอะไรคะ นวดแผนไทย มักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทย การนวดสปามีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสาน แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะ ถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลาย และในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวน ถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรี มีเพราะอะไรคะ เพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้ เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทย มัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไง อันนี้แหละค่ะ เป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจ เร่ขายสินค้าก็เหมือนกัน ต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้น ถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ ยี่สิบเจ็ด อาชีพไว้ แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะ เราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่สอง บัญชีที่สองเนี่ยนะคะจะมีเพียงสามอาชีพแต่สามอาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมดสิบประเทศ สิบประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน อี อี ซี เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพแปดอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่งคำว่าเจ็ดบวกหนึ่งก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็นสิบอาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ยสามอาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ระหว่างสิบประเทศก็คือ มีสามอาชีพหนึ่งเป็นบัญชีบัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของสิบอาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของสิบประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งสามสถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะ มีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพ ซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจน ดังนั้นและมีข้อตกลงของสิบประเทศ ซึ่งสิบประเทศยอมรับแล้ว แล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้งสามวิชาชีพ จึงกำหนดไว้ให้สิบประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้ แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้ที่เป็น อี ซี นะคะ